ลูกถ่ายน้อย ถ่ายบ่อย ถ่ายเหลว ผิดปกติหรือเปล่านะ วันนี้เรามีคำตอบมาบอกกันค่ะ ว่าทารกขับถ่ายแบบนี้ผิดปกติ แต่ก่อนจะไปดูกัน อย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านเลยค่ะ เพราะการขับถ่ายของลูกเป็นสิ่งที่บ่งบอกสุขภาพของเจ้าตัวเล็กได้จากภายใน คนเป็นพ่อแม่จึงห้ามละเลย ไม่สังเกตการขับถ่ายของลูกนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าทารกขับถ่ายแบบไหนที่ผิดปกติ 1. ขับถ่ายเป็นสีเขียว การถ่ายเป็นสีเขียวในทารกที่กินนมแม่นั้น เกิดจากอาหาร ผักใบเขียวบางชนิด หรือว่าวิตามินที่แม่กิน ผ่านนมแม่ไปยังลูกน้อยค่ะ หรือจากการที่เด็กได้รับธาตุเหล็กเสริมจากนมชง แต่ถ้าลูกถ่ายเป็นสีเขียวและมีฟอง อาจเกิดจากการได้รับน้ำตาลแลคโตสในนมมากเกินไป เพราะว่าให้ลูกกินนมบ่อยจนเกินไปค่ะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรืออาจเกิดจากการไวต่ออาหารหรือยาบางชนิดได้ หาก 24 ชั่วโมงแล้วยังไม่หาย ควรปรึกษาคุณหมอค่ะ
Okay.
2. 2-3 วันขับถ่ายที ลูกท้องผูกหรือไม่ สิ่งสำคัญคือคุณแม่ต้องดูลักษณะของอุจจาระลูกว่าแข็ง ทำให้ลูกขับถ่ายลำบาก ต้องออกแรงเบ่งและมีเลือดปนออกมาหรือไม่ ถึงแม้ว่าการถ่ายน้อยอาจเป็นสัญญาณของท้องผูก แต่เด็กบางคนอาจถ่าย 2-3 วันต่อครั้งได้ค่ะ หากถ่ายแล้วอุจจาระนิ่มถ่ายง่าย ก็ไม่ถือว่าท้องผูกนะคะ 3. ขับถ่ายบ่อยและเหลวกว่าปกติ หากลูกถ่ายเหลวเป็นน้ำ ไม่มีเนื้อปนเลย แสดงว่าลูกท้องเสีย ควรพาไปหาหมอ เพราะว่าถ้าหากลูกถ่ายบ่อยจนเกินไป อาจทำให้ร่างกายลูกขาดน้ำได้นะคะ 4. ขับถ่ายมีกลิ่นเหม็นและท้องอืด อาจเกิดจากการติดเชื้อหรือแพ้อาหาร เช่น โปรตีนนมวัว หรือถ้าหากลูกทานนมแม่อาจเกิดจากอาหารที่แม่ทาน เช่น ชีส นมวัว โยเกิร์ต 5. ขับถ่ายมีเลือดปน ในกรณีที่คุณแม่เช็คอุจจาระลูกน้อยแล้วพบว่ามีเลือดปนออกมา ให้สังเกตเป็น 2 กรณี คือ 1. หากเป็นเลือดลักษณะเป็นเส้นจางๆ ไม่ได้ปนมาในเนื้อ ส่วนใหญ่เกิดจากอาการท้องผูกค่ะ 2. หากมีเลือดปนมาในเนื้ออุจจาระ อาจเกิดจากความผิดปกติที่โครงสร้างของลำไส้ หรือเกิดการติดเชื้อในลำไส้อย่างรุนแรง ต้องรีบพาลูกไปพบคุณหมอนะคะ 6. ขับถ่ายมีมูกใสปน อาจเกิดจากการระคายเคืองที่ลำไส้ อาหารไม่ย่อย หรือเกิดอาการติดเชื้อ หรือมาจากน้ำมูก หรือเสมหะที่กลืนลงไปขณะลูกเป็นหวัด หากเป็นแบบนี้ควรนำลูกมาพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะคะ ทารกที่ทานนมแม่นั้นจะถ่ายบ่อยค่ะ เนื่องจากนมแม่มีเวย์โปรตีนที่ย่อยง่าย และมีจุลินทรีย์ใยอาหารที่ช่วยทำให้ขับถ่ายง่าย ส่วนทารกที่ดื่มนมผงจะถ่ายน้อยกว่า แต่จะข้นกว่าและมีปริมาณมากกว่าค่ะ อย่าลืมสังเกตการขับถ่ายของลูกอยู่เสมอนะคะ สังเกตและใส่ใจด้วยความรัก ผลักโรคร้ายให้ไกลลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร